โอ้ยิ้มเปื่อยๆว่าเนาะ
ว้าย
เราจะได้คนกรุงเทพดีวะ
หอดดาว
เป็นจะได้ล่ะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเป็นจังไดจะเดินกว่าบ้านเฮาอยู่บ่
เห็นแต่บาดนี้
ฮะ
มีแต่ตึก
มันจะตึกเนาะ
อันนี้หนทางอันนั้นก็เห็นนะ
เดินทางหยัง
หนทางมันเป็น แถหนทางด่วนก็บ่จักมันเป็น
โอ้แล้วไปเที่ยวแล้วบ่บิ๊กซีโลตัสจะไปย่างแล้วบ่
เป็นสีโลตัส
บ่ได้ไปย่างซ้ำ
ไปแต่อันนั้นอาวิคอสวีแคทอันนี้อย่าง
โอ้ ไปแบบไฮโซไฮโซเนาะ
เออมีแต่อะไรแบบไม่โจ้
คอยเห็นแต่ข้าอยู่แล้วไปเที่ยวแต่บิ๊กซีโลตัสนั่นแหละ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคน ตอนนี้มาดอนอยู่ที่ลานสองเมกเนาะพี่น้อง มารับเอาอีพ่อกับอีแม่เนาะเพิ่นมาจากกรุงเทพเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาลงอุบลเนาะแล้วก็ให้พี่ต่อ มาส่งอีกเทื่อนึงเนาะ เพิ่นกำลังมาพี่น้อง ก็เลี้ยวว่าเราจะมาถามความรู้สึก พ่อกับแม่เนาะว่าเพิ่นมีความรู้สึกแนวไรเนาะม่วนอยู่บ่ไปเที่ยวฝั่งไทยเนาะพี่น้องไปเที่ยวกรุงเทพ ว่าเพิ่นสิมีความรู้สึกแนวไรเนาะพี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อีพ่อกับอีแม่ก็มาเนาะพี่น้อง เพิ่นปิดอุโมงค์เนาะเพิ่นทำความสะอาดก็ได้ ได้ย่างลัดมาทาง ดูมานะ มาสองคนเนาะบ่าวสุกเพิ่นสิไป เพิ่นสิไปเวียกต่อเนาะเพิ่นเริ่มบ่แล้วมา มาส่งแต่อีพ่อกับอีแม่ฮอดฮอดด่านเนาะ เออบ่ดอนกลับมารับเอาต่อเมื่อวานมัน <laughs> หายกระเป๋ามาเฮ้ย โอ้ยิ้มเปื่อยๆว่าเนาะ เราจะได้คนกรุงเทพดีวะ
ว้าย หอดดาว หอดดาวแล้ว
ไปเอามา นะอิหยังเด้มันได้แต่
นะ
แต่ทำมันนะ ไป เอา
อืม
เอามา
ได้บ่
ไป เออ
ไปทางไหน
มาพี่ ทางนี้ โอ้ย ผู้ไปจับอยู่พุ่นละ เออ เดี๋ยวไป พาแม่ไปแจ้งเอกสารกันเนาะไปจำวัดกัน
อืม มากับไผ
ไปจักจักอยู่แต่ว่าบนจับมาผู้เดียวแหละ
ว่า
จักอยู่ว่าบนจับฮะ
ได้หันบ่หันได้บ่จักบ่จัก
เขาก็บ่เคยจำจักเทื่อเลย
บ่จื้อบ่จื้อ
บ่จะถามเอานี่เว้ย
บ่อนเก่าหั่นนะจะบ่จื้อ
เออมันมีอยู่ดอกเขาเขียนบอกอยู่
ว่า
แล้วเงินใส่บัตรครับค่าปรับบัตรสิบพันเอาคนละสิบพัน ไป ตอนนี้ก็จำวัดแล้วเนาะ เลย
ใช่โดด
ไป มาคำเนี่ยนี่เขาก็ว่ามีรถมีรถแต่บ่มีรถแต่บ่แล้ว
เออ <laughs> อันเดี๋ยวกี่เดือนแต่ก้าวแต่กี่เดือนเนาะ
เออ เพราะว่า
กี่เดือนก้าวไปแต่กี่ห้ารถอยากหันไป
มันบ่มีรถได้ยามนี่ เดี๋ยว เปิดรถ ล็อกแจอยู่ เอ้า เปิดขึ้น อืมจะได้บ่เอา
เอาตัวนี้
ยังบังคาดามพี่ต่อมาฝาก
เอาเขาบ่ เอา
มันจะได้เมื่อยแห้งวะ
มันทำไงต้องมาหอนมา
ไปเที่ยวก็จะมาเมื่อย
โอ้ยผ้าปุ๊บหันปุ๊บหนีเลยผ้าลุนคอ
มันมันอันนี้หลายเนาะแบบว่า ไป
ไปไว้
ไปไว้โพดเนาะแต่ก็ไปไว้แต่ก็ไปหลายที่เมื่อยแล้วเนาะ
ไปหลายที่ได้แต่ก็มามาไว้
ไปได้บ่
แต่ก็ไปไว้มาไว้ไปจากมือไหม
อยู่ในหาดสี่มือ
สี่มือ
อยู่ใน อยู่ใน
ในกรุงเทพเหรอ
กรุงเทพ
ขี่ขี่ยนต์มาอีกวันนี้ โอ้ไม่จะได้ขี่ยนต์ม่วนอยู่วะเอาถึงมันตามก็รู้สึก
ม่วนเลย
ฮะ
ก็ม่วน
มันแบบขี่อย่างไร
ก็ ก็ขี่โดดว่านะเฮ้ย
ไปขี่รถเท่านั้นแหละ
คือขี่เรือบ่โดย
ก็ขี่ฮึกอ่ะ
ขี่
อืม
เออคือขี่ฮึกอ่ะคือกันกับขี่ฮึกอ่ะ
มันสิต่ำ
เออ
มันสิเตะสิตาไปสั่งไงเนาะ
เฮือมันเป็นคือยนต์มันก็เป็นคือ
แต่แล้วมันน้อยกี่ฝาละ
เป็นจะได้ล่ะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเป็นจังไดจะเดินกว่าบ้านเฮาอยู่บ่
อ่าเห็นแต่บาทนี้
ฮะ
มีแต่ตื้อ
มันจะตึกเนาะ
อันนี้หนทางอันนั้นก็เห็นนะ
หนทางหยัง
หนทางมันเป็น แถหนทางด่วนก็บ่จักมันเป็น
โอ้
งามๆค่ะเออ
รันเวย์หมอ โอ้หนทางทางด่วนเนาะ
เออเป็นงามๆเออ
รถ รถไฟก็ขี่แต่ว่า บีที โอ บี ที เอส
เออ
เออเขายังบ่เคยขี่เนาะ
บ่
อ่ะ
เออคนได้ได้
เป็นจะได้น้ำทะเล
ได้
เออ <laughs> กูกิน
เข้ม
อีพอกินบ่
ลงไปกูกินซีเบิ่ง
ก็ก็ยังบ่เคยอาบน้ำทะเล
เอาหัว ก็เอามาต่ออยู่
ใช่
โอ้ยมีแต่หินมันซื่อ
ขีด
โอ้เอาเอาเอามาน้ำอีกวะฮะ
งามงามอ่ะ เอาขีดมัน ขีดมันงามงามถาเบิ่งโล
กับม่วนอยู่บ่ได้หรือว่าเมื่อยวะ
ม่วน
ๆม่วนนะ
ม่วน
ไผเดี๋ยวพาไปเป็นคนพาไปวะ
พี่บอมจ้า
โอ้พี่บอมโอ้ขอบคุณพี่บอมหลายๆเด้อ
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้ อพี่บอม
เห็นออกคลิปได้ก็มีแต่พี่บอมพาไปเนาะเพิ่นก็ติด
ตัว อืม ตัว ดาวแดงเราก็เป็นภาระเออติดเราก็เบิ่งแยงอีดีอีดอเออ
ติดเลย สี่หามื้อเนาะ ขอบใจพี่บอมหลายๆเด้อที่
ได้ได้ลูกเอ้ย
เบิ่งแย่งอีพ่ออีแม่เด้อ
อืม
ไปสุดนี้ <laughs> สี่หามื้อแล้วก็อยู่นำจนสี่หามื้อเนาะ
อ่ะ
เออ
กินหอดอยู่เดี๋ยวนี้กินหอดค่อยๆกินหอดได้เยอะมาส่งหอด
อืม
เป็นใจตึกเขามันสูงแห้งบ่ตึกเขา
สูง
สามสิบสี่ชั้นชั้นสามสิบสี่ไปอยู่พัทยาเนาะ
เออ
ฮะ
สูงจนแนมจนเป็นบิดป้าตัวแนมขึ้นไปจังสิจนสุด
ขึ้นบ่เคยขึ้นจักเทื่อ
จนเป็นบิดผู้แนมเบิ่งสุดสายตา
ขึ้นตึกผัดยิบผัดบ่มีกระแจใคร ลงผู้เดียวกู
เออ
อัดกูไว้อีกโอ้บ่จักเฮ็ด
ยังลง ขี่ขี่ได้บ่เป็นปะ
มันบ่มีแนวเปิดมัน
เพิ่นเผาลงมาก่อนที่บ่ได้เอาของขึ้นห้องมันก็มีแนวเปิดดิบ
เออ
เพิ่นลงมาให้เพิ่นสิเข้าเข้าบ่ได้บัดนี้เฮ้ย
มันบ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นเขาก็มาเอาไป
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะบ้านเขานี่เจริญเนาะว่า
จะเด้อ
เจริญกว่าบ้านเฮาหลายเลยเนาะ
เงิดนำหนทางอยู่
คนตอกคนทางเนาะ ตุกติ๊กหมู่นั่น
เฮ็ดเก่ง
อันเปรียบเทียบใส่บ้านเฮาก็ถือว่าโอ้ไป
ไม่
เจริญกว่าบ้านเฮาหลายว่าซั่นซะ
อืมจะเดินดีๆเนาะ
ก็ โอ้
อ่อนซ้อน
จะได้ไปวัดท่านได้ไปอยู่บ่
อืม
ได้ได้เห็นอยู่บ่
ม่วน เห็น
วัดหน้าป่าพง ไปอยู่น้อยเดียว
วัดไปวัดหันบ่เห็นจ้ะ
บ่เห็นอาจารย์ซะบ่
ของไปแบบว่าบ่ได้ ตรงเวลา
โอ
พอดีเพิ่นก็
้
บ่ได้ลงมาบาดนี้ไปบ่ตรงเวลา
อืม ได้ไปบ่ตรงเวลาเขาไปตอนเช้า
แน่เฮ้ยไผสิจักกันหากับ
อ่ะ
กับ
ก็เลยไปเลาะเบิ่งวัดเบิ่งหยังกันเนาะ
อืมได้ไปเลาะ
อ๋อรอแต่นั้นน้อยเดียว
ได้ไปเลาะกันดอกเบิ่ง
เออ
ในวัน
ในอันนั้นแหละไปหอนสะดา
สักวันเพิ่นถ่ายคลิปเด้อว่ามันอยู่
สะดาหน่อย ก็เลยไปกราบหน่อยหนึ่ง <laughs> เราว่าอันนี้ได้มา
ก็ที่สุดเลยเนาะบัดนี้เนาะได้ไปได้ไปไทยเนาะได้ไปกรุงเทพเนาะ
นะ ยังแต่ว่าท่านได้กราบเพิ่นนั่นแหละบ่ทันสุด บ่ทันได้พอเออ
บ่แล้วได้ ได้ไปเที่ยวไทยแล้วบัดนี้
สุดแล้วบาดนี้ สุดแล้ว <laughs> พอแล้วบาด
อยากไปอีกบ่บัด
อืม
ยังอยากไปอีก
คันมีโอกาสก็อยากไปอยู่ดอก
มีมีโอกาสยังอยากไปอีกเนาะ แบบไป
บ่มี
ไปวันนี้ไปบ่ไหวเนี่ยนี่
ไปอยู่ ซ้ำอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนาะ
อ่า
คือว่าแล้วไปอยู่เฮิงมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็หลายหลาย
แม่
อยู่อยู่กรุงเทพเนาะไปบ่ได้เฮ็ดงาน
ค่าใช้จ่ายก็หลวงหลายก็เลย คิดเกรงอกเกรงใจเบิดลูกเต้าหั้นแหละเบิดซุคนคือเป็นภาระ
อืม
นับแต่เบิดนั่นแหละเบิดลูก สุผู้สุคน
ไปเฮาก็สิเดินทางเมื่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สามโมงสิสี่โมงประมาณตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
บ่
อืมมาถ่าจนฮอดสามโมงสี่โมง
ฮอดนี่สิบเอ็ดโมงบ่
ฮอดนี่ประมาณสองโมง
บ่
ไปครับสิเดินทางเมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่นี้เมื่อหอดบ้านกับประมาณ โอ้เกือบร้อยโลคุณละเกือบร้อยกิโลเนาะ
อืม
เจ็ดแปดสิบกิโลพี่น้องเนาะ ไป ไป เดินทางเลยหอดผูกกระสีเชื่อมค่ำพุ่นเนี่ยหาหกโมงบูจัก เพื่อหอดบ้าน จะไปแวะซื้ออันนี้อยู่ซื้อ ขี้เบียร์ให้เมื่อให้ง่วงก็
เป็นจะได้เป็ดใหญ่
เออเริ่มใหญ่เด้ ทางมันเขานี่ดีกว่าทางบ้านเฮาเลยเนาะ <laughs> จักสิว่าจัก กันว่าเอาไปทิมไว้อยู่กรุงเทพก็สิงงเนาะแม่เนาะ
ว่าแล้วบ่จักอีหยัง
ที่พี่พ่ออีแม่ไว้อยู่กรุงเทพมันก็สิโอ้สิไปทางไหนดีดีเนาะ
เจ้าจักไปอยู่ว่าข่อยบอกว่าข่อยบ่จัก
ได้เนาะ ไป อ่านปาก
อ่านไป
จักจักก่อนมันโดดมันอยู่
ตลาดก็ยังบ่จักนะบ่จักใช่ไหม ว่าอันนั้นโรงหลอกโรงแรมอยู่ไสเนาะ
จักมันอยู่บนใดเออไว้สิจากมันมีแต่ตึกเบ้อ
เออคันเล่นโทรศัพท์เป็นหั่นคือคุมื้อนี่ จักอยู่ดอก เล่นโทรศัพท์เป็น
บ่ ค่อยบ่จัก
คันว่าอีแม่นี่งงทีบแล้ว
เออ
ยันไปนอนใต้สะพานลอย
สะพานลอยมันบ่กับสิ
ได้ได้ข้ามบ่สะพานลอย
กะข้ามแต่ว่า
เอา
อืม บ้านเฮาบ่ได้มีสะพานลอยเลยเด้อ
เออ ว่าสุภาพไปตามอิฐว่าอะไร ไอ้แต่ได้สิย่างข้ามได้สูกรถเต็มอยู่ ย่างไปย่างไปคันเด้แม่ไปขึ้นนั่นว่าเออเหนื่อยจ้า
รถมันหลายๆเนาะบ้านเขาเนาะเขาเลยสร้างสะพานขึ้นมาเนาะ
ว่าถ้าแม่นตินี่บ่ได้แนม
สร้างสะพานข้าม
เออ
ในบ้านเฮา งัวก็ แล่นไปก็ยังได้ ย่างกลับไปกลับมางัวนอนกองอะเหยาะอยู่ทางก็ยังได้
บ่อนจอดรถบ่อนใดก็ป้าโทหัวขึ้นคนขึ้นสักทึกเป็นเท่าใดสัก
บ่เมื่อยบ่ไปไปมาแล้วก็รถบ่ติดบ่บ่เมื่อยบ่
กับติดนั่นแหละเนาะ
ตีมันก็ตีบ่ได้
ติดก็บ่หลายของมีแต่ขึ้นทางด่วนแล้วพาแต่ขึ้นทางด่วนเบิดแต่เงินขึ้นทางด่วนก็ปานนั้น
ว้าวเนี่ยนั่นๆมันแล่นมันแล่นใส่รถแต่มันแล่นใส่รถเนี่ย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 
นะ นี่ๆๆๆ
มันตีทางบ้านเฮาเลย หัวลายเลย มันยังอยู่พี่แต่งัวเนาะยามแลงแนวนี้ยังคักแล้วไป
คือหมดนี่โดดเนาะ
รถหลายอยู่บ้านเขาเนาะ
เออ คือหมด
อยู่กรุงเทพ
ดีดอก บางแล้วไปไหลเซ้ย
ออกมาแต่กรุงเทพจักโมง ขี่ขี่ยนต์มา
โมง
สี่โมง
ออกแต่ห้องแต่อันนั้นหัน
สิบโมงสิบโมงปลาย
แปดโมง
สิบโมงปลายครับ
ขี่ขี่ยนต์มาอุบลนั่นจักชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงแล้ว
ชั่วโมง
มาตัวบัดเท่าไปแต่กินนะนั่งรถไม่นั่งรถทั่วไปเนาะ
อืม
จนเบิดเบิดมือเท่าค่ำ
ว่า
ว่านั่งรถเจ็ดแปดชั่วโมง
อ่า
ในห้องแปดโมงสัก
อ่า มานั่งอยู่อยู่สนามบินชั่วโมงหนึ่ง
ขี่รถ มันช้าอะไรขี่รถเนาะ ว่า ฮอดเสแล้ว กำลังข้ามครัวแม่น้ำคลอง ได้ไปขึ้นนะว่าสะพานนั่นนะ
ไป
สะพาน แปดนั่นแต่มันงามๆมันเด้สูงๆสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้
เคยเคยขึ้นนะบ่
เออ
ไป
มันได้ไปบ่
แม่น คือจังไป คือจังขี่รถค่ะ
ขี่รถไฟฟ้า ไป
สะพาน
บ้านไปรถไฟฟ้าไป
สะพานบ้านเขามันใหญ่กว่านี้ไรงามกว่านี้ไฟมันกันเนี่ย
บ่ เออบ่ได้ไปขี่
แต่ว่าเขาจูดทุก
เออสะพานแถวนั้น
เออ บ่อนเขาสู่ถูกมันบ่
เออสะพาน
บ่ได้ขี่มีแต่ขี่ขี่เรือ
มีแต่เบิ่งซื่อๆเนาะ
เออมีแต่ขี่เรือเข้าไปหลอดงามงามนะ
เออ
ครัวตัวนั้นน่ะ
อืม
อู้หลอกไฟนี่พวงงามคนก็เต็ม เออเออแม่น
สะพานคือแม่น้ำบ้านเขาคือแม่น้ำเจ้าพระยาเขาก็ มีไฟเต็มหมดทั้งท่าเนาะ
อ่ะ
ในร้านค้า
หุ่งหมด
คงเบิดจริง
ทั้งท่าแม่น้ำเจ้าพระยา
หวานงามอู้
หัวกะเขาประดับไฟ
มันรับไฟ
มันงามๆตึกกับหุ่งหมดทีบเนาะ
มีดีเหลืองมาก เออตึกกะหุ่ง
ตึกกับหุ่งหมดทีบสูงมาสูง
เออสูง
อันว่าเทียบใส่อันนี้โรงแรมจำปาสักแกนนี่
อืม
บ่ท้อเนาะอยู่พุ่นสูงกว่าเนาะ
บ่ได้
ตึกชั้น
ตัวนี้บ่หลายชั้นเนาะ
เออ อันนั้นแม่นอีหยังจำจำกระตอบของข้าเขาบ่เฮา
อันนี้สูงกว่าหมู่ในปากเซหรือว่าจักโรงแรมตัวนี้
เออ
บ่ฮู้ว่าจักชั้น แต่ว่าบ้านเขาหั่นโธ่ ตึกเท่าไหร่ร้อยชั้นเนาะ
อันนั้นของเขามีแต่สูงๆจำนี่ของเขาหันได้อยู่ดอกบ่ได้ ของเขาบ่มีได้เนาะ
แตกต่างกันเนาะเมืองปากเซกับเมืองกรุงเทพเนาะ
เออตลาด
ต่างกันแฮงเนาะ
อะไรครับ หอดเมืองปากเซเฮาบาดนี้อยู่ต่าง
คัน ฮอดเมืองปากเซเขาก็ต่างแล้วบัด
เออ
ส่ำนี้แหละส่ำเมืองปากเซเรานี่แหละ เดี๋ยว <coughs> ไปเอาขี้เบียร์ แล้วไปเที่ยวแล้วบ่บิ๊กซีโลตัสแล้วไปย่างแล้วบ่
บิ๊กซีโลตัส
บ่ได้ไปย่างซ้ำ
<laughs> ไปแต่อันนั้นเอาวิคอสมีแคทนั่นได้ย่าง
โอ้ ไปแบบไฮโซไฮโซเนาะ
เออมีแต่อะไรแบบไม่สู้
คอยเห็นแต่ข้าอยู่เลยไปเที่ยวแต่บิ๊กซีโลตัสนั่นแหละ ไปย่างห่างนี่
<laughs> เออ
ย่างห่างซื้อของแต่ไปเที่ยวแต่บิ๊กซีโลตัส
บ่ได้ย่างซ้ำเออไอคอนสยามแห่ง
แล้วไปไอคอนสยามพุ่นเนาะ โอ้ แฮงดูล่ะ มีแต่เครื่องแพงๆอีก
ว้ามีแต่เครื่องแพงๆ
เออ
แนมเบิ่งซื่อๆแล้วบ่ได้ซื้ออิหยัง
ไอคอนสยาม แท็กซี่บัตรไทยสัตว์นะมันมันแท็กสัตว์นะวะ
เออ งามงามงามอีหลีจักบ่จัก
แล้วไปย่างเฮ็ดหยังล่ะ
เอาไปเด้ไป
ไปเบิ่งซื่อๆบ่
ไปไปดอยเรือ
โอ้
ไปลงล่องเรือ
โอ้
แต่ก็มันก็มีงานอยู่ในหั้นรัฐบาลเพิ่นบ่ได้มาจัดงาน มาเปิด
ข้อยยังบ่จักซะนะมันอยู่ไส
ไอคอนสยาม
บ่เคยไปจักเทื่อ
บ่จักซะบ่
อืม ยินแต่ชื่อ
งามอีหลี คนก็อืมสำได้
พอดีค่ำพี่น้องเอ้ยกำลังสิออกจากปากเซเนาะ
อืม
เพื่อแวะซื้ออันซื้อนี้เนี่ย
อืมพอดีมื้อกันหมดแล้วนี่ก็
ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าโมงครึ่งเนาะ ใช้เหมิดพุ่นฮอดเทือนเนาะ
อืม
หกโมงพุ่นแหละ พอดีเหมิด สิฮอดแล้วพี่น้องสิฮอดทางเขาแล้วเนาะ พอดีหกโมง
หกโมงว่ะ
เออ
มืดเลยเนาะ
อืมขับรถกลางคืนมันขับยากพี่น้องเอ้ย มันเข้าไต่ตาสูงหั่นนะของตีไฟไฟโอ้โห ไต่ตาสูงเลย ส่วนน่ะ ขับยากทางมันแคบ แถมถึก ถึกตาสูงเข้านี่โอ้ย บ่คืออยู่ถนนอยู่ฝั่งไทยเลย แบบมีไฟตลอดทาง
อีกเนาะ
อันนี้มืด มืดตื้อๆขับรถอยู่ฝั่งไทยบ่ไต่ตาก็ยังได้ คืออยู่กรุงเทพ กลางคืนก็คือกลางเว็น หุ่งบ่เตะบ่แดน ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย พอกันจน สิมาบ่ฮอดน้ำเมื่อยแล้ว เจ็บท้อง
มันเสียบมันเสียบ
รถเข้ามาบ่
ไก่มีอันนี้ ไก่ไข่ดำ
เออเออ เออเออ
ปลาบึก กับขนมต่อ
เออเออ
อยู่ในนี้ ขนมคุณแม่เอาให้ อืม
ค่ำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ย เนาะ แบกหมดละ เดี๋ยวเอาเอื้อยมาเอาซาเล้งมาใส่เอาเนาะ ใส่เอาของ นี่บ่
ใช่สิบ่ได้
แต่ยังอันหนึ่ง ฮะ
ใช่สิบ่ได้บ่อันนี้อิหยัง
อันนั้นของข้อย ของก็บ่บ่ได้หลายนะบ่ได้มีหยังหลาย
อืมใช่เอาได้
ไป
เอา
เอาหยัง
นี่ค่ะน้ำมัน
บ่
ฮะ
บ่เอาดอก
บ่เอาบ่
อืมไปโลด
ค่ะร้านค่ะแดน
เมื่อแต่ว่าได้ถุง
บ่อันนี้ของข้อยแนวกินข้อย
อืมว่ามันเลยบ่
ไปโลดไปโลด
อืม ใจมาเป็นภาระ
อ๋อ
อืม
ภาระจั่งใดอีกนะ
ใจได้ได้ ใจได้โทรศัพท์
แต่ก็ ย่างข้ามมีบ่เงินค่ากว่าครับ
อืมไม่อยู่
ให้อีน้อยมัน
มันมาแล้วบ่
โทรหามันเสียง เขามา
มันมาแล้วอยู่ข้าง
บ่
ไป ก็สิได้เมือแล้วบัด
ไปเมื่อบัดนี้
อืม
ค่ำจนค่ำจนมืด ปะ
ก็แน่ดอกของบ่หลาย
ของบ่หลายเมื่อบ่ดูแล้ว
ไปไปไปข้ามข้าม